สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรจะมาลง สรุปเลขประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ค่ะ ก่อนอื่นเรามาชม งวดที่ผ่านมาก่อนนะคะเพื่อนๆ บนออก 536044 ล่างออก 32 ค่ะ ดับบนทุกหลักงวดที่ผ่านมาวรรณพรให้ไว้ที่เลข 3 นะคะ 3 ก็ไม่มานะคะ ดับบนทุกหลักค่ะ ดับคู่บน 04 07 09 45 74 79 ก็ไม่มานะคะ เด่นบน หวยออก 044 นะคะ บน เด่นนี้ไม่เข้านะคะ รองก็ไม่เข้าค่ะ ดับคู่ล่างได้ที่ ดับล่างนะคะ ได้ที่เลข 4 ค่ะ เลข 4 ก็ไม่มานะคะ ล่างออก 32 ค่ะ ดับคู่ล่าง 00 19 28 37 55 ก็ผ่านค่ะ เรามาชมงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ค่ะเพื่อนๆ ดับบนทุกหลัก วรรณพรได้ที่เลข 0 ค่ะ ดับคู่บน 14 18 19 44 48 49 ค่ะ เด่นบน งวดนี้ได้ที่ 2 กับ 6 ค่ะ รองได้ที่ 5 กับ 9 ค่ะ ดับล่างทุกหลักก็ได้ที่เลข 0 เหมือนกันค่ะ 0 นี้จะดับบนดับล่างนะคะ งวดนี้ค่ะ ดับคู่ล่าง 05 14 23 69 87 ค่ะเพื่อนๆ ส่วนเลขดับลดต้นทุน110หน่วยนะคะ งวดที่ผ่านมางวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ค่ะ บนเลขท้ายออก 044 ค่ะ ดับร้อยบนได้ที่เลข 3 เลข 3 ก็ไม่มานะเพื่อนๆ ดับ 10 บนได้ที่เลข 7 เลข 7 ก็ไม่มานะคะ ดับหน่วยบนได้ที่เลข 0 เลข 0 ก็ไม่มานะคะ เรามาชมงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ค่ะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ดับร้อยบนได้ที่เลข 4 ค่ะ ดับ 10 บนได้ที่เลข 1 ค่ะ ดับหน่วยบนได้ที่เลข 0 ค่ะเพื่อนๆ 410 นะคะ คงจะไม่มาใน110หน่วยของท้ายรางวัลที่1นะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเลี่ยง 410 นะคะ เพื่อนๆ110หน่วยค่ะ เป็นเลขดับนะคะ เลขดับลดต้นทุนค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุข ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ